เรื่องของพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่มีอาการแปลกๆชอบแก้ผ้าอย่างนี้แก้ผ้าอย่างเดียวไม่พอบางครั้งบางคราจุดไฟเผาบ้าน
อุ๊ย
อาการทั้งหมดเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่ว่าเขาเนี่ยไปเอารูปปั้นนางกวักที่หัวขาดกลับมาที่บ้านเลยมีอาการประหลาดแบบนี้
โอ้
นี่เป็นเพียงแค่บางช่วงบางตอนนะที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเขาถ่ายไว้ได้ คนที่มีอาการอย่างนั้นนะแก้ผ้าอยู่นะชื่อนายจองนามสมมุติอายุ52ปีอยู่ในสภาพที่อย่างที่เห็นนะไม่สวมเสื้อผ้า
อืม
แล้วเดินอยู่ในป่าแบบนี้ฮะ เพื่อตามล่าหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณติฮะ คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานี่พิตินักข่าวสัมภเวสีลงพื้นที่ทันทีเลย
ค่ะ
ไปเจอกับนายจองฮะเพื่อไปที่บ้านเนี่ยแล้วไปดูซิว่าไอ้รูปปั้นนางกวักที่เอามามันเป็นยังไงไปเจอแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่ารูปปั้นนางกวักที่อยู่บนหิ้งนั่นน่ะอยู่ในสภาพที่ทำไม หัวขาด
อืม
เฮ้ยหัวขาดแบบนี้เอามาทำไม
เออ
แต่เรื่องของเรื่องนะหัวขาดแล้วยังไงคุณตินักข่าวเราเอามาต่อให้
อ๋อ
มันครบสมบูรณ์
อ๋อขอบคุณคุณติค่ะ
คุณติ
เอาแขนขาดด้วยเหรอ
แต่จริงๆอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไง
อ๋อ
ตามความเชื่อใครที่เก็บของที่แตกหักไว้มันไม่ดีอยู่แล้วไง
ถูกต้องฮะนายจองฮะนอนอยู่ตรงไหนนอนอยู่แถวนั้นแหละนอนอยู่บนเปลแต่เขาก็พอจะพูดคุยรู้เรื่องอยู่นะนี่ในสภาพที่เสื้อผ้าก็ใส่อยู่
ค่ะ
พูดคุยกันได้แต่คุยกันแบบเหมือนไม่ค่อยเป็นคำไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่บอกกับนักข่าวของเราคุณเตี๋ยนะบอกว่า เคยดูดกัญชามาก่อนนายจองเนี่ยเคยดูดกัญชามาก่อนแบบนี้แล้วที่แก้ผ้าไปเพราะว่ามีคนสั่งให้แก้
อืม
แล้วอยู่ๆก็สักพักยกมือขึ้นมาพนมมือ
อืม
ไหว้สวดมนต์เฉยเลยและทำอย่างอื่นอีกด้วยไปดูภาพเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ
อ๋อ
เราเห็นอะไรบ้าง
เราเชื่อใครเราเชื่อคนสีแดง
ฮะ เห็นคนตีกัน
แล้วเราก็เลยมองกับมองอยู่ไม่ต้องกลัว
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะบอกให้
เราเห็นอะไรอีกไหมแล้วทำไมเราชอบเดินแก้ผ้าครับ
ครับผม
ฮะ
โอ้ตัว มีคนให้แก้
ใครให้แก้ครับ
ผมก็เลยแก้
ใครบอกให้แก้
ไม่รู้ครับ
แก้ทำไมครับ
ไม่รู้ครับเราก็ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถามเขาจะไปอีกเรื่องไป
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ เราแก้นี่เราไม่อายเขาจะล้อไอ้เนี่ยอะไรแบบนี้เขาไม่ล้อเหรอ
ใช่ไหมใช่ครับเราก็ให้เขา คนนี้แดง
ฮะ
คนโน้นแดงรู้
เราเล่นอะไรอีกไหมครับ
อะไรไปไหนดูนะ
ฮะเฮ้ยลิ้นแม่ เฮ้ยเหลืองนะเนี่ยฟันเหลืองด้วยเนี่ย
ครับ
แปรงฟันบ้างไหมครับ
คุณติ
คุณติถามว่าเราเล่นอะไรไหม
เออ
เล่นอะไรหรือเปล่า
เล่นอะไร
นายคนนี้อยู่ๆแลบลิ้นบอกเล่นลิ้น
และโอ้โห
โอ้ยไม่เกี่ยวเลยอ่ะคนนี้นางดวงเดือนระวังนะฮะอายุ52ปีภรรยาของนายจองเนี่ยนะเขาบอกว่าอยู่กินกับสามีมาตั้งแต่อายุ19ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีอะไรแปลกๆหรอกกระทั่งปีสัก
เล่นลิ้น
2562 ถึง 2563 สามีหนีกลับไปอยู่บ้าน แล้วไปหยิบนางกวักมาจากในป่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอามาไว้ที่บ้านหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนเขาบอกว่าจะเห็นวิญญาณอยู่ภายในบ้าน แล้วเห็นเยอะเลยนี่มากันเป็นโอ้โห 4-5 ตนอะแล้วอาการของผู้ชายเนี่ยนะจะประหลาดมากเลยวันดีคืนดีก็แก้ผ้าแล้วเดินออกไปกลางชุมชนน่ะชาวบ้านตกอกตกใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้หญิงใครจะกล้าเข้าใกล้ล่ะครับหวาดกลัวไปหมดแล้วบางครั้งบางครั้งก็ทำลายข้าวของในเวลาที่เห็นผีก็จะแก้ผ้า อะไรแบบนั้นนะครับ
หรอ
น่ากลัวจริงๆครับ
อื้อฮือ
นี่คุณดูพฤติกรรมเขาฮะโอ้เอาเดี๋ยวไปดูท่าทางเรื่องไปฟังเสียงของนางดวงเดือนหน่อยนะครับ
มาพักหลังนี่เขาไม่ว่าพระอะไรเขาจะเฟี้ยงพังหมดคอหัก
อืม
พุทธรูปองค์ใหญ่เขาเฟี้ยงแตกหน้าบ้าน นั่นแหละเขาถึงไอ้นี่
ผมถามตรงๆเลยคุณแม่คิดว่าที่ผัวเรา ผิดปกติแบบเนี้ยเป็นเพราะอะไรครับ
น่าจะหลอน
หลอนอะไรครับ
ยานี่แหละ
หลอนยาแล้วนางกวักล่ะที่ไปทุบ
ก็ไม่รู้มาถามเขาเขาไม่บอก
อืม
ก็นั่นนักข่าวมาเขาไม่บอกเลยว่าทำไมทุบเขา
คือคุณต้องเข้าใจนะบางทีครอบครัวเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆอ่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสีเดินทางลงพื้นที่ไปเลยครับก็ไปเจอกับนายจองนะคนที่อยู่ในคลิปที่มีอาการประหลาดนั่นแหละก็นอนรออยู่ในมุ้งนะฮะแล้วยังไงล่ะคงจะชิลมากละมั้งหรือไม่ก็แสงไฟมันเยอะเหรอ
จริง
ทำไมคะ
ใส่แว่นดำนอนรอเลย
อ๋อรอต้อนรับหมอปลา
ซะอย่างนั้นนะฮะแล้วไอ้ใส่แว่นดำนอนรอไปเท่าไหร่เห็นบอกว่าที่ตัวน่ะ กอดขวดน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เอา
เขาบอกว่ามันนุ่มดี
เหมือนกอดหมอนข้างอย่างเงี้ยเหรอ
อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะหมอปลาจะต้องเรียกมาคุยกันหน่อยนายจองมาคุย
ค่ะ
เออ
แต่คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องฮะอ่ะเดินไปเดินมาคือต้องเดินดูในบ้านด้วยเผื่อว่าหมอปลาจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างก็พยายามเดินไปตรงหิ้งที่เอารูปปั้นนางกวักที่เสียหายมาบูชาไว้หมอปลาก็บอกไม่ได้รู้สึกอะไรนะนักข่าวก็ถามรู้สึกอะไรไหมสัมผัสอะไรป่ะหมอปลาบอกไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรเลยปกติหมอปลาต้องมีอาการอาเจียนหาวนู่นนี่นั่น
อืม เออ ค่ะ
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าสัมผัสได้แต่ไม่มีเลยหมอปลาก็เลยบอกว่าตั้งแต่เข้ามาไม่ได้สัมผัสอะไรและคาดว่าชายคนนี้ที่มีอาการแบบนี้น่าจะมาจากการที่เสพยามานาน
เออ โอ้
แบบนี้ทางเดียวเลย
หลอน ค่ะ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลฮะ
ไปบำบัดค่ะ
เออ
ก็เลยเตรียมประสานทางตำรวจสภ.บางบ่อนะมารับตัวแล้วพาไปที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อจะทำการบำบัดรักษาให้หายต่อไปครับ
นะอย่างที่บอก
นี่นะคะ
จริงๆก็ต้องรักษาควบคู่แหละกับแผนปัจจุบันเพราะว่าก็อย่างที่บอกเห็นใจนะเพราะว่าครอบครัวก็ไม่รู้จะทำยังไง
จริง ครับ
ใช่ค่ะต้องอาศัยการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ